เหรียญภัตตาคารเนื้อเงินนะดวงสมโพธิ ดวงสมภพนะครับปี2499นะครับ กับพระผงวัดปากน้ำนะผม
นี่ไงรูปหนึ่ง
ใช่ครับ ครับตอนนี้ผมเดินมาอยู่ที่ชั้น2นะผมของ ตรงมหา เจดีย์นะครับผม ก็จะมี ตู้นะครับโชว์พระพุทธรูปท่านตั้งแต่สมัยโบราณนะครับผม นะครับ อันนี้น่าจะเป็นศิลปะ จากทางประเทศลาวหรือเปล่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่ชี้ชัดนะครับ นี่ก็เป็นพระมรีของพระประธานในพระอุโบสถครับปากน้ำภาษีเจริญก่อนบูรณะ ศิลปะอยุธยาตอนปลายนะครับทำจากปูนปั้นนะครับผม ปูนปั้นปิดทองนะครับ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนพระประธานในพระอุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญก่อนการบูรณะนะครับผม ศิลปะตอนอยุธยาตอนปลายทำจากปูนปั้นปิดทองนะครับ นี่ครับ พระเก่านะครับผม นี่ครับ คือประเทศไทยนี่พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับผม นี่ครับนี่เป็นฐานพระนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะ เป็นพระศิลปะน่าจะเป็นศิลปะ ตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผมนะครับ ตรงรักปิดทองนะครับผม ครับ นี่เป็นพระบูชานะ ศิลปะเป็น ลายดอกพิกุลก็เป็นต้นของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผม นี่ครับ นี่เป็นสมบัติของ ทางวัดนะครับผมพระพุทธศาสนานะครับ ใครที่เดินทางมาวัดปากน้ำก็มาดูตรงที่ชั้น2ของพระมหาเจดีย์นะผม มีหลายตู้มากเลยนะครับมีหลายตู้มาก นี่ก็เป็น พระพุทธรูปเปียกเงินเปียกทองนะครับผมศิลปะราชวงศ์บ้านภูหลวง สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ เป็นพระพุทธรูปขนาดเล็กทำจากดินเหนียวขี้ผึ้งหรือครั่งหุ้มด้วยแผ่นทองแผ่นเงินด้วยแผ่นนาคและตกแต่งลวดลายนะครับผม สมัยอยุธยานะครับผม นะครับ สมัยอยุธยานะครับสวยนะครับ มีใช่ไหม อ๋อนี่เป็นการมาครั้งแรกของผมนะครับผมนะครับพระสมัยอยุธยาครับ นี่เขาชมฟรีนะเขาชมฟรี นี่เป็นพระงั่งนะครับสมัยน่าจะเป็นอยุธยาเนาะ ไม่ใช่พระงั่งพระชัย พระชัยนะผม เห็นตามแผงเยอะแยะนะฮะนี่เอามาเปรียบเทียบกันนะผมแล้วก็ ลักษณะเนื้อโลหะแล้วก็ตรง ที่เขาบอกว่าเป็นพระแก้บนใช่ไหม เป็นศิลปะสมัยอยุธยา นะ นี่ครับผม นี่ครับ เป็นพระชัยแล้ว ก็พระพุทธรูปทรงเครื่องชฎา เชิดนะฮะศิลปะอยุธยานะชาวบ้านเรียกพระชัยนะเป็นพระชัยอ๋อ ครับ นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับผมมาดู ความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่สมัย โบราณนะครับผมสมัยอยุธยานะครับผม ประเทศไทย นะครับ ศาสนาพุทธนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมาอดีตช้านานนะครับผม ก็มีโอ้มีเยอะเลยครับนี่ครับ พิพิธภัณฑ์ชั้น2นะครับผม นี่ก็เป็นพระบูชานะครับ ส่วนมากเป็นศิลปะสมัยอยุธยานะครับผม เนี่ยนะครับเหตุการณ์พิษ ว่ามีพระสมเด็จ ไปดูพระสมเด็จนะครับ อาจารย์ พระสมเด็จนะครับ มีพระสมเด็จนะครับ จะไม่มีไฟส่องครับผมแต่ก็ยังสว่าง ครับ เป็นสมเด็จ วัดระฆังนะผมวัดระฆังต่างๆ มีพระนาคปกนะครับพระโคนสมอนะครับผมพระนาคปกพระโคนสมอ ครับ นี่เป็นพระร่วงนะครับผมพระร่วง มีพระปกโพ พิมพ์เชียงแสนนะครับผม พระซุ้มอิรันยิกนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับผมพิพิธภัณฑ์พระเครื่องของเก่านะครับผมใครสนใจก็ มาแวะมาชมได้นะครับ พระสิบทัศวัดกระชาย อำเภอบางบานจังหวัดอยุธยาอายุ400ปีนะครับ พระสิบทัศ วัดกระชายนะครับผม นี่คือมี ผู้ใจบุญนะครับผม มาบริจาคให้กับทางวัดนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น ตู้ ใบ ประกาศนียบัตรต่างๆนะครับผม ก็จะมี แต่ผมจะเน้นดูที่เป็นพระเครื่องนี่ครับ พระเครื่องพระบูชานะครับ นี่จะเป็นศิลปะทางพม่านะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมศิลปะทางพม่า เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนชั้น2กันนะครับผม อ๋อตรงนี้ยัง มีพระ อ๋อนี่เป็นพระของขวัญนะ เป็นพระที่ว่าลองพิมพ์ พระผงรุ่น8ลองพิมพ์อ๋อนี่รุ่น8ลองพิมพ์ นี่เป็น แท่นปั๊มนะครับผม แม่พิมพ์รุ่น7รุ่น7นะครับ รุ่น7นี้ปี ประมาณปี336ถ้าจำไม่ผิด นะฮะ เดี๋ยวมาดู มีรุ่น1หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูรุ่น1นะครับ
เป็นรุ่น8ไม่ใช่รุ่นหนึ่ง
อ๋อ
นี่รุ่นหนึ่งป่ะเนี่ย
รุ่นพระผงรุ่น7ปี35นี่ก็ ปี27นะครับรุ่นปี27นี่รุ่นสมโภช100ปีนะครับผม เป็นรุ่นที่5นะครับที่วัดยังมีนะครับผมที่วัดยังมีราคา300นะครับ แต่รุ่น1ไม่มีแล้ว
ไม่ใช่รุ่นหนึ่งใช่ไหม
ไหน ไม่ใช่เป็นรุ่นปี32นี่เป็นพระผงธรรมขันธ์รุ่นบรรจุกรุนะครับผม ปี2518นะครับผมพิมพ์พิเศษนะครับผม นะครับ ตรงนี้ที่วัดเมื่อกี้ เจอพระคุณเจ้าถามพระคุณเจ้าว่ามีราคา100 10,000นะครับผมราคา 10,000นะครับ ครับ ปีรุ่น4ปี2515รุ่น4น่าจะสร้าง2 พ.ศ. ป่ะครับ2514กับ15อันนี้เป็น เหรียญภัตตาคารเนื้อเงินครับดวงสมโพธิ ดวงสมภพนะครับปี2499นะครับ กับพระผงวัดปากน้ำนะผม
นี่ไงรุ่นหนึ่ง
ใช่ครับ นี่เป็น พระของขวัญรุ่น3นะครับ เปิดแฟลชนะ เปิด รุ่น3นี่รุ่น3พิมพ์ตื้น รุ่น1นะครับ รุ่น1นี้เป็นเกศาหลวงพ่อนะครับ นี่ครับที่มีชื่อเสียงอีกก็คือเป็นน้ำเต้านะครับเป็นน้ำเต้านี้ ปี2498นะครับผมน้ำเต้ากันไฟ แต่ก็ดูยากเนาะ ต้องดู ต้องเอามาจากที่วัดนะครับผม นี่เป็นรุ่น4นะ ครับ
So this one just coat because you know monks can have lady, but whenever lady need to offer something to monks, the monks they need some
นี่เป็น แท่นปั๊มนะครับ
spectacle like this one, and lady have to
พ ระ
put
พิมพ์ของขวัญรุ่นที่1ที่3นะครับผม
And other thing I saw you see this one, what is that?
ครับ
That one is like protecting from the saliva, like droplet.
3 อันนี้เป็น
Because when he pray like this, when they pray, yeah, they spell blah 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 blah, they put the droplet to other person. Yeah.
ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมกับจารย์วิทย์นะครับผมก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ